ฉันได้รับมอบหมายจากนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรให้เป็นผู้มารับเรื่อง จากคุณศรีสุวรรณจรรยานะคะที่ได้มายื่นเรื่องขอให้ตรวจสอบการสิ้นสุดลงของสมาชิกภาพสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็เดี๋ยวรายละเอียดนั้นคุณศรีสุวรรณก็จะได้แถลงนะคะแต่ว่าในเบื้องต้นนั้นก็กราบเรียนว่า ในเรื่องของการตรวจสอบ สมาชิกภาพคุณสมบัตินั้นอำนาจของประธานเนี่ยก็คงไม่สามารถดำเนินการได้แต่ว่าจะรับเรื่องไว้เพื่อจะได้กราบเรียนให้ท่านประธานทราบนะคะว่าช่องทางเนี่ยเดี๋ยวฝ่ายได้เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการกลุ่มงานรับเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนมารับหนังสือด้วยนะคะเพื่อนำไปดำเนินการแล้วก็ประสานกับคุณศรีสุวรรณว่าช่องทางของการตรวจสอบคุณสมบัติดังกล่าวเนี่ยควรจะดำเนินการในช่องทางใดนะคะอันนี้ก็กราบเรียนเรียนก็จะนำความไปกราบเรียนท่านประธานได้ทราบนะคะก็ขอเรียนเชิญท่านศรีสุวรรณเลยค่ะ
ขอบคุณท่านทองศรีฮะเนื่องจากสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับ ได้ทราบข้อมูลนะว่า มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ระบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกล นะครับในลำดับที่ 43 นะครับ ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก นะครับ โดย มีความผิดเกี่ยวกับ พระราชบัญญัติเครื่องหมาย พุทธภาคนะครับ ซึ่งศาลจังหวัดฉะเชิงเทรา ได้มีคำพิพากษามาตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน ปี 2564 นะครับ ก็ระยะเวลาเป็นปีมาแล้ว แต่ว่าทางสภาเองกลับไม่ได้ดำเนินการใดๆ เพราะว่าโดยรัฐธรรมนูญ ปี 60 มาตรา 101 วงเล็บ 13 เนี่ย ระบุไว้ชัดเจนเลยว่าสมาชิกสภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จะสิ้นสุดลง เมื่อต้องคำพิพากษา ถึงที่สุดให้จำคุก แม้โทษจำคุกจะรอลงอาญา นะครับ รัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนอย่างนี้นะเมื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลลำดับ 43 ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว ศาลมีคำพิพากษาให้จำคุก นะครับ ซึ่งโทษจำคุกเนี่ย จริงๆศาลพิพากษาให้จำคุก 6 เดือน ปรับ 6,000 บาท นะแต่รับสารภาพ ก็เป็นเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งก็เหลือจำคุก 3 เดือน นะครับ ปรับ 3,000 บาท นะครับ ซึ่ง โทษจำคุกเนี่ยไม่ใช่เป็นลหุโทษไม่ใช่เป็นเรื่องการหมิ่นประมาท นะครับฉะนั้นจึงไม่เข้าข้อยกเว้นตามมาตรา 101 อนุมาตรา 13 ของรัฐธรรมนูญแต่อย่างใด นะครับ เรื่องนี้สมาคมเลยต้องนำความมาร้องต่อท่านประธานรัฐสภาเพื่อให้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ แล้วจริงๆแล้วเจ้าตัวก็คือท่านสสเนี่ยรู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองต้องคำพิพากษา ต้องสิ้นสุดสมาชิกภาพแต่ก็ไม่ได้มารายงานหรือแจ้งให้ท่านประธานรัฐสภาหรือประธานสภาผู้แทนราษฎรได้รับทราบ ก็เข้าข่ายการความผิดในเรื่องของจริยธรรมด้วย ผมก็เลยต้องร้องในเรื่องของจริยธรรมเพื่อให้ทางท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยได้ดำเนินการเอาผิดในเรื่องของจริยธรรมเพราะท่านเป็นประธานจริยธรรมนะครับด้วยนะครับและที่สำคัญเรื่องนี้จะต้องนำไปสู่การถอดถอนนะฮะอาจจะมีช่องทางอีกหลายช่องทางนอกจากจะยื่นต่อท่านประธานสภาผู้แทนในวันนี้แล้วสมาคมอาจจะต้องไปร้องทางกกต.และก็ปปช.ต่อเพื่อในที่สุดแล้ว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายนี้จะต้องคืนเงินเดือน คืนค่าตอบแทน คืนค่าเบี้ยประชุมคืนค่าผลประโยชน์อื่นใดทั้งหมดตั้งแต่วันที่ 9 พฤษภาคมปี 64 มาจนถึงปัจจุบัน กลับคืนสู่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร กลับคืนสู่งบประมาณแผ่นดินต่อไป